ข่าวนี้ต้องถามคุณบรรจง คุณเชื่อไหมว่าผู้หญิงจะเอาโทรศัพท์ซ่อนไว้ที่จิ๋มได้
เฮ้ย
เชื่อไหม
มือถือเนี่ยเหรอ
ใช่
ซ่อนเข้าไป
ใช่ครับ
หมายถึงซุกไว้ในกางเกงชั้นในหรือเปล่าคะ
ตามข่าวแจ้งว่านะครับเนี่ย เอาใส่เข้าไปซ่อนไว้ในจิ๋มว่าอย่างนั้น
เหรอ
เออเนี่ยมันต้องดูภาพดูนะ
คือถ้าเกิดว่าใส่เข้าไปในกางเกงในเนี่ยอันนี้ใครก็ทำได้
ใช่ใช่
แต่ถ้าถึงขั้นแบบใส่เข้าไปในช่องคลอดเนี่ย
แต่นักข่าวเขียนไว้อย่างเงี้ย
ฮะ
นักข่าวเขียนไว้อย่างเงี้ย
อ๋อใส่กางเกงใน แหม่พี่แป๊ะทำเอาผมตกใจ
เออลองฟังดูนะ
เออ
อันเนื่องมาจากว่าข่าวเมื่อวานนี้เราได้เสนอไปเขาบอกว่ามีคนร้ายเนี่ยไปขโมยโมเดล ไอโฟน
ครับ
ที่ห้างตึกคอมแลนด์มาร์คของอุดรธานีแล้วหาจังหวะเอาโมเดลเนี่ยไปหลอกสับเปลี่ยนกับเครื่อง ไอโฟน จริงเออนี่ไปสองครั้งสองครานะอันนี้ครั้งแรกเลยนี่ไปขโมยก่อนไปขโมยโมเดล
อืม
ไอโฟน เออนี่ขโมยไปได้คือโมเดลก็อย่างที่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่เครื่องจริงใช่ไหมล่ะเออมันเป็นโมเดลที่เขาเอาไว้โชว์แต่ขโมยไปก่อนนะฮะที่เสนอไปนี่นะครับในข่าวเมื่อวานนี้เหตุเกิดตอนสี่ทุ่มเศษๆวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนที่ผ่านมาปรากฏว่าหลังจากคลิปนี้มีคลิปใหม่เกิดขึ้นฮะวันต่อมายี่สิบแปดกันยายนนี่เขาบอกว่าคนร้ายเป็นผู้หญิงกับผู้ชายเข้าใจว่าน่าจะเป็นแฟนกันหรือเปล่าไม่ทราบทำทีไปซื้อ
ครับ
ไอโฟน สิบสี่ Pro Max ที่ร้านขายโทรศัพท์ในห้างเซ็นทรัลอุดรธานีฝ่ายหญิงทำทีชวนคุยกับเจ้าของแล้วฝ่ายชายอาศัยจังหวะของเจ้าของเผลอเนี่ยสลับเอาเครื่อง ไอโฟน โมเดลใส่ไว้ในกล่องแล้วก็เอาเครื่องจริงใส่เข้าไปในกระเป๋าถึงสองเครื่อง
อืม อื้อฮือ
อ่านี่นะครับโดยคนร้ายทั้งสองคนเนี่ยนะแบ่งหน้าที่กันทำนะครับเรียบร้อยนะฮะปิดบังใบหน้าใช้ใช้แมสปิดบังใบหน้าคาดว่าน่าจะเป็นคนคนเดียวที่ไปขโมยโมเดล ไอโฟน ในวันนั้น
ครับ
เออทีนี้นะครับเจ้าของโทรศัพท์ เขาก็รับทราบว่ามันหายเขาก็ไปแจ้งความไว้พอไปแจ้งความไปตำรวจนี่นะตำรวจเมืองอุดรเนี่ยไปติดตามตัวคนร้ายนะครับทราบว่าเป็นสองผัวเมียนี้ได้ผู้ชายเนี่ยชื่อว่านายสุธีศรีขวัญอายุยี่สิบปีเป็นชาวอำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนครส่วนฝ่ายหญิงชื่อว่านางสาวประภาพันธ์อายุสิบแปดปีเป็นชาวอุดรธานีไปจับกุมนะสองสามีภรรยาคู่นี้ได้ถึงห้องพักโดยตำรวจได้ไปค้นในห้องน้ำพบเสื้อผ้าที่สวมใส่ในวันเกิดเหตุจังหวะนี้เองสาวคนนี้ได้รีบเอาโทรศัพท์ ไอโฟน นี่เสียบเข้าไปในกางเกงชั้นในมีภาพให้ดูนะ
เออเออ
อ่าเสื้อสีส้มมาหยิบออกมาอ่าเอาเสื้อมากางออกดูสิเสื้อกางเกงมากางออกดู เสื้อที่ใส่ไว้เมื่อวานเนี่ยเอามาเสื้อมากางออกดู เอาเสื้อสีส้มสิจะไปคุยทำไม จะไปคุยทำไมอ่าเสื้อสีส้มมาหยิบออกมาครับหยิบออกมา หยิบออกมาอ่ามา อ่าน่าน่าน่าไม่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 หนูหนูอย่ามันตลก
ตลกอะไรอีก
มามาพี่เห็นอยู่เมื่อกี้น่ะ
ตลกอะไรอีก
พี่ถ่ายไว้อยู่พี่ถ่ายไว้อยู่
อ่ะตลกอะไรอีก
อ่าหนูลุกหนูหนูอย่าไปทางนู้นไปหนูอย่าไปทางนู้น พี่อยากให้พี่ค้นเจอหนูหนูหนู เอาออกมาเอาออกมาพี่ถ่ายไว้ตลอดครับ
ออกมา
หนูพี่ถ่ายไว้ตลอดเออโอเค
งั้นก็ไปเคลียร์กันโรงพัก
อ่าโอเคนะ
เดียวนะคะ
เออนี่ตำรวจบอกหนูอย่าลีลามากเนี่ยถ่ายไว้ตลอดนี่ชักออกมาเลยเห็นไหมนี่นี่ชักเครื่องที่ออกมาจากบริเวณนั้นเลยนี่นะครับ
ครับ
นี่นะฮะคือจังหวะนี้มันเกิดขึ้นตอนที่ตำรวจพาเขาไปค้นในห้องน้ำจังหวะนั้นเองนางสาวประภาพันธ์รีบหยิบ ไอโฟน เนี่ยไปซุกไว้ที่บริเวณกางเกงชั้นในพอดีเลยและก็ตำรวจก็บอกว่าอย่าอย่าอย่าหนูอย่ามาตลกนะนี่ตำรวจเห็นนะนี่นะครับแต่ว่าผู้หญิงก็ตอบกลับมาว่าตลกอะไรอีกเออตำรวจอย่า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 เดี๋ยวถ่ายไว้ทุกอย่างนะให้หยิบออกมาเลย
อืม ครับ
สุดท้ายนะครับฝ่ายหญิงก็หยิบดึงยอมดึงโทรศัพท์ออกมาจากไอ้ที่ซ่อนในจิ๋มออกมาเลยนะ
อื้อฮือ
เออเนี่ยดึงพลึบออกมาเลย
เออ
เนี่ยตอนแรกบอกว่าไม่มีไม่มีเออบอกว่าอ้าวไม่มียังไงก็ไปเคลียร์กันที่โรงพักกันแล้วกัน
ครับ
เออนี่
อ๋อ
ก็ควบคุมตัวไปที่โรงพักครับท่านผู้ชมฮะ
ครับ
นี่นะฮะ
ก็คือทีแรกไปขโมยไอ้ตัวโมเดล iPhone มาจากที่หนึ่ง
วันแรกก่อนอ่ายี่สิบเจ็ดกันยา
อา ไปขโมยมาจากอีกที่หนึ่ง
ใช่ใช่พอวันรุ่งขึ้น
แล้วหลังจากนั้น ก็เอาโมเดล iPhone ไปสลับ
ไปสลับเปลี่ยนกับของจริง
สับเปลี่ยนกับของจริงอีกร้านหนึ่ง
เครื่องจริงอ่าอีกร้านหนึ่ง
เอาเครื่องจริงมาใช้
ใช่
อ๋อ
ใช่
สุดท้ายพอตำรวจไปค้น
ไปตามจับได้ที่บ้านก็เอาเครื่องจริงเนี่ยเสียบเข้าไป
เสียบเข้าไปนี่ไม่ได้ คือเสียบเข้าไปในกางเกงในนะ
กางเกงใน
ยังไม่ ยังไม่ถึงขนาด
<laughs> กางเกงในแต่ตำรวจนี่เห็นทันไง
เออ เออ ๆ
บอกอย่าตลกน้องอย่าตลกอ่าพี่ถ่ายไว้ทุกอย่างเลยน้องก็เลยดึงพลืดออกมา
ครับ อื้อฮือ
ถ้าอย่างนี้ไม่แปลกผู้หญิงผู้ชายก็ทำได้เพราะแค่ซุกเอาไว้ในกางเกงชั้น
ใช่
อ่าซุกซุกใช่ใช่ต้องใช้
ในเท่านั้นเอง
ๆเออ
คำว่าซุกอ่า
เออ
นะคะแต่ว่าเอาไป
ทีแรกแบบพูดมาแล้วแบบ โอ้โฮ ผมคิดไปไกลอะเนี่ย
อ่ะคุณก็ดูดิเนี่ย
ผมตกใจเลยเนี่ย
เนี่ยคุณดูดิเนี่ย
ฮะ เออ
เอาไปจ่ายค่าทำจมูกเหรอ
<chuckles>
<laughs>
เขาทำจมูกจริงๆใช่ไหม
เขาทำจมูกเขาไป
ไปจ่ายค่าทำจมูกอะ
ก็สงสัยหาเงิน
อืม
เออ
เอออ่ะ
iPhone iPhone อะไรนะ สิบสี่ Pro Max เหรอ?
มันมีหลายเครื่องที่เขาลักไป
สิบสาม Pro สิบ่สี่
อา
Pro Max สิบสี่ Pro Plus
แล้วรุ่นไหนที่
อ่า
ที่ซุก
เขาก็ไม่บอก <laughs> ว่ารุ่นไหนนะ
Pro Max ใช่ไหม
เออ
Pro Max มันกี่นิ้วอะ
เออ
โอ้โหพี่
หกจุดห้า นิ้วเปล่า
เครื่องใหญ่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 
เหรอเออ
อ่า
เอาเถอะค่ะ
ครับ